SM AUTO CAR สวัสดีครับ วันนี้ก็มีกระบะ Isuzu นะครับผมมาใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ สีดำนะครับผม มือเดียวป้ายแดงอีกเช่นเคยครับผม แปดหมื่น กิโลแท้ครับสีเดิมทั้งคันไม่เคยเกลี่ยสีนะครับผมเป็นโช้ค cab นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลนะครับ บางเดิมทั้งคันครับผมเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการล้างสปามาก่อนนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ยาง Bridgestone นะครับผมใหม่ๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานครับผม แปดหมื่น กิโลแท้นะครับใครหาอยู่มาเลยครับคันนี้ครับไม่ถึง สามแสน สองแสนกว่าบาทครับ ภายในสวยครับผมเป็นเบาะหนังนะครับ มือเดียวครับตามคอนเซ็ปต์ครับผมเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ นะครับ สวยๆเลยนะครับ ภายในสะอาดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ผมมาแบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่ขยับไม่มีชนนะครับเลทไมล์น้อยมากนะครับ แปดหมื่นกิโลแท้เลยนะครับ ราคาเร้าใจแน่นอนนะครับผม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย